นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่สองร้อยสามสิบเอ็ด เย้ายวนในยามราตรี สิ่งที่ทำให้ฮวางซางแปลกใจมากก็คือ ถึงแม้ว่าภัยอันตรายในใจของเขายังคงมีอยู่โดยตลอดก็ตาม แต่ชาวบ้านและหมู่บ้านเหล่านี้ก็ดูแสนจะธรรมดามาก ซึ่งเขาเองก็ดูไม่ออกถึงร่องรอยเบาะแสแม้สักนิดแต่อย่างใด ตรงกันข้ามกลับเป็นตัวลั่วที่กำลังดื่มด่ำกับอาหารรสเลิศนั้น ส่งเสียงโห่ร้องอย่างอิ่มอกอิ่มใจไปพลาง เรียกฮวางซางให้มากินอาหารไปพลาง แต่ถึงแม้ว่าตัวลั่วจะดูเหมือนไม่ระวังตัวก็ตาม แต่เขาก็คอยสังเกตรายละเอียดอยู่ตลอดเวลา เห็นได้จากกล้ามเนื้อที่อยู่ในสภาวะปูดโปนออกมาครึ่งหนึ่งไปทั่วทั้งตัว และในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าเขาจะกินอาหารยังไง เขาก็มักจะพยายามที่จะใช้มือข้างเดียว ส่วนมืออีกข้างหนึ่งก็เตรียมการป้องกันเอาไว้ ถ้ามีคนถือโอกาสนี้บุ่มบ่ามเข้ามา เขาย่อมมีปฏิกิริยาตอบสนองได้ตั้งแต่ครั้งแรกโดยทันที ไม่ผิด แม้ว่าเขาจะเป็นนักกิน แต่เขาก็ไม่ใช่คนปัญญาอ่อน ในเมื่อฮวางซางเองก็ดูเหมือนจะสัมผัสรับรู้ได้ถึงความไม่ถูกต้อง ถึงแม้ว่าตอนนี้ฮวางซางจะมองไม่เห็นถึงต้นสายปลายเหตุใดๆก็ตาม แต่เขาก็ยังไม่อาจชะล่าใจได้แม้แต่นิดเดียว เพียงแต่เมื่อตัวลั่วกินจนอิ่มท้องแล้ว และเห็นว่าฮวางซางกินเข้าไปไม่น้อยด้วย ชาวบ้านเหล่านั้นก็เริ่มกินมื้อค่ำของตัวเอง หมู่บ้านนี้ก็ยังคงเงียบสงบ หาถึงภัยอันตรายอะไรเหล่านั้นไม่เจอแม้แต่นิดเดียว ในระหว่างที่กินข้าวพูดคุยกันอย่างสบายๆอยู่นั้น ฮวางซางและตัวลั่วก็รู้สึกถึงสถานการณ์ที่เป็นรูปธรรมของชาวบ้านเหล่านี้ ชาวบ้านเหล่านี้คือชาวบ้านของเมืองถางเซี่ย เนื่องจากภัยพิบัติวันสิ้นโลกได้ย่างกรายเข้ามาถึงเร็วมาก พลังขับเคลื่อนของรัฐบาลก็ไม่สามารถที่จะอพยพคนของหมู่บ้านทุกหนทุกแห่งเข้ามาในเมืองได้ ในเมืองจึงยังมีคนไม่มากเท่าไหร่นัก ส่วนกองกำลังทหารของกองกำลังทหารสนับสนุนก็ไม่สามารถมาดูแลที่นี่ได้อย่างทันการ ดังนั้นหมู่บ้านเหล่านี้จึงทำได้เพียงแค่ปิดล้อมตัวเองภายใต้คำสั่งของรัฐบาลชั่วคราวอย่างจำใจเท่านั้น จากแผนการของทางด้านรัฐบาลแรกเริ่มเดิมทีนั้น หลังจากที่สถานการณ์ในเมืองคงที่แล้ว ทางรัฐบาลก็จะส่งทหารเข้ามาดูแลรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้แก่หมู่บ้านเหล่านี้ แต่นึกไม่ถึงว่า หลังจากเกิดเพศภัยครั้งแรกจะสร้างความยุ่งยากให้แก่แผนการเดิมนี้ และสุดท้าย ชาวบ้านของเมืองถางเซี่ยเหล่านี้ก็ถูกพวกเขาหลงลืมไป สิ่งที่ยังถือว่าคุ้มค่าก็คือ ปกติแล้วชาวบ้านเหล่านี้ทำอาชีพทำไร่นา สมรรถภาพร่างกายจึงถือว่าไม่เลวนัก ดังนั้นจึงไม่มีคนที่ถูกพิษซอมบี้มากมายเท่าไหร่นัก บวกกับที่สิ่งแวดล้อมภายในนี้ก็ค่อนข้างปิดกั้น มีอุปสรรคใหญ่หลวงมากมาย ซอมบี้ที่อยู่โดยรอบจึงไม่เข้ามา ส่วนอาหารการกินที่สะสมไว้ของเหล่าชาวบ้านก็มีไม่น้อย ต้นน้ำลำธารก็อุดมสมบูรณ์ จนที่นี่กลับกลายเป็นเมืองแห่งความฝันแห่งหนึ่งไปเลยทีเดียว แต่น่าเสียดาย ที่เหตุการณ์แผ่นดินไหวเพศภัยครั้งที่สองได้ทำลายความสงบของที่นี่ไป ชาวบ้านไม่น้อยต่างก็ล้มตายท่ามกลางเหตุการณ์แผ่นดินไหว ชาวบ้านที่เหลือก็ไม่กล้าออกไป ทำได้เพียงสร้างบ้านขึ้นมาใหม่ ดังนั้นฮวางซางและตัวลั่วจึงได้เห็นบ้านไม้ง่ายๆท่ามกลางซากปรักหักพังเหล่านี้ อาจเป็นเพราะว่าตัวลั่วได้ให้อาวุธเหล่านั้น คนเหล่านี้จึงค่อนข้างเป็นกันเองกับฮวางซางและตัวลั่วมาก ดังนั้นไม่เพียงแต่จะเตรียมอาหารมากมายให้แก่ฮวางซางและตัวลั่วแล้ว อีกทั้งยังหาบ้านไม้หลังหนึ่งให้พวกเขาได้พักผ่อนอีกด้วย น้องแมลงสาบ ปฏิกิริยาตอบสนองของนายเกิดความผิดพลาดไปหรือเปล่า หลังจากที่กลับเข้าไปในบ้านไม้แล้ว ตัวลัวที่โยนถั่วลิสงคั่วที่เหล่าชาวบ้านนำมาให้เข้าปากก็ได้ถามขึ้นด้วยความอยากรู้ คนเหล่านี้ดูเหมือนจะปกติมากนะ พวกเขาไม่ได้วางยาพิษในอาหาร <laughs> ตอนแรกอ่ะฉันได้เตรียมการสังหารไว้แล้วเชียว เมื่อพูดถึงตรงนี้ใบหน้าของตัวลั่วก็ปรากฏสีหน้าแห่งความอยากรู้ออกมา หรือว่า ภัยอันตรายนั้นไม่ได้มาจากชาวบ้านเหล่านี้ แต่ถ้ามันอันตรายจริงๆงั้นทำไมพวกเขาถึงได้อยู่รอดมาจนถึงตอนนี้ล่ะ ฉันเองก็ไม่รู้ บางที ฉันอาจจะเข้าใจผิดไปก็ได้ ในเวลานี้ฮวางซางเองก็สงสัยเช่นกัน เขาส่ายหน้าแล้วพูดว่า ช่างเหอะ ไม่ว่าจะยังไงพวกเราก็ขอค้างเพียงแค่คืนเดียว พรุ่งนี้เช้าพวกเราก็เดินทางแล้ว แต่เผื่อไว้ คืนนี้ก็ระวังตัวหน่อยละกัน อืมรู้แล้ว เอางี้ นายนอนก่อนครึ่งคืนแล้วฉันค่อยนอนครึ่งหลัง ตัวลวบพยักหน้าหลังจากนั้นก็ตบไปบนท้องก่อนพูดว่า คืนนี้ฉันกินไปตั้งเยอะเลยนอนไม่หลับเดี๋ยวรอให้ย่อยก่อน อืมได้ มีอะไรก็เรียกฉันละกัน ถึงแม้ว่าตัวลั่วจะดูเหมือนไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่ก็ตาม แต่ฮวางซางก็ยังเชื่อมั่นในตัวเขามาก ดังนั้นเมื่อได้ยินคำพูดของตัวลั่วในตอนนี้เขาก็พยักหน้า หลังจากนั้นก็เอนหลังพิงหัวเตียงไม้นั่งขัดสมาธิและหลับตาลง ถึงแม้ว่าสมรรถภาพและจิตวิญญาณในตอนนี้ของเขาจะแข็งแกร่งมาก ถึงจะไม่ได้นอนหลับมาหลายคืนก็ไม่เป็นอุปสรรคแต่อย่างใด แต่เพื่อให้ตัวเองมีกำลังวังชาเอาไว้ปกป้องตัวเองเมื่อต้องเผชิญหน้ากับสงครามให้มากพอฮวางซางจึงยังเลือกที่จะฟื้นฟูกำลังวังชาผ่านการนั่งสมาธิ เฮ้ยน่าเสียดาย ถ้าไม่ใช่เพราะผมที่ยาวออกมาตอนนี้น้องแมลงสาบก็คงจะเหมือนพระสงฆ์ไปแล้ว ในขณะที่มองไปยังฮวางซางที่กำลังนั่งขัดสมาธิอยู่นั้น ตัวลัวก็ยิ้มออกมาเล็กน้อย หลังจากนั้นก็ดื่มเหล้าไปพลางกินถั่วลิสงไปพลางต่อไป แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอากาศในช่วงนี้ที่ร้อนมากเกินไป หรือเป็นเพราะคืนนี้ดื่มหนักมากเกินไป กินอาหารย่างไฟมากเกินไปหรือเปล่า ตัวลัวในตอนนี้จึงได้ยิ่งอยู่ยิ่งรู้สึกร้อนมากขึ้นเรื่อยๆ และในเวลาเดียวกัน ในใจกลับอดที่จะรู้สึกวูบวูบวาบวาบทำให้เขายากที่จะนั่งลงอย่างสงบได้ ร้อนมาก ออกไปเดินเล่นข้างนอกสักหน่อยดีกว่า ความร้อนที่ไม่ทราบสาเหตุทำให้ตัวลั่วยากที่จะอดทนไหว เขาส่ายหน้าแล้วเปิดประตูเตรียมจะออกไปสูดลมหายใจข้างนอก แต่ในตอนนั้นเอง เงาที่หลบหลบซ่อนซ่อนร่างหนึ่งก็ปรากฏตัวตรงหน้าของเขา ใครอะ เมื่อเห็นเงานั้น ในตาของตัวลั่วก็เคร่งขรึมขึ้นมาในทันที จากนั้นก็ชักปืนออกมาเตรียมการยิงเงานั้น อย่า อย่ายิง เมื่อเห็นตัวลั่วชักปืนออกมาเงานั้นก็ตะโกนออกมา หลังจากนั้นก็ยืนอยู่กับที่ไม่เคลื่อนไหว และในเวลาเดียวกัน ตัวลั่วก็มองเห็นท่าทางของเงานั้นได้อย่างชัดเจน เธอเป็นผู้หญิงหน้าตาสะสวย อีกทั้งยังมีรูปร่างอ่อนช้อยอ่อนแอนมีเสน่ห์อย่างมากคนหนึ่ง ผิวกายของผู้หญิงคนนี้ขาวละเอียดแวววาวอย่างคนสุขภาพดี ในตากลมโตราวกับผลแอปริคอตทรงมาตรฐานคู่นั้น ได้แสดงออกถึงความรู้สึกที่ขลาดและสับสน ทำให้คนเกิดความรู้สึกอยากที่จะเอาชนะขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว รูปร่างของเธอไม่ถือว่าสูงมากนัก แต่ร่างกายของเธอนั้นได้สัดส่วนมาก เธอสวมกระโปรงยาวสีแดง รูปร่างอันอรชรทรงเสน่ห์ ภายใต้ผ้าที่บางเบาแทบจะไม่มีสิ่งใดเหลือ ขาทั้งสองข้างที่ได้สัดส่วนไร้ซึ่งถุงน่อง ต้นขาที่ขาวละเอียดเปลือยเปล่า รองเท้าหนังอันนุ่มนวลสีขาวคู่หนึ่ง ก็ช่างปราณีตและงดงามมากจริงๆ เธอดูเหมือนจะมีอายุที่ไม่ถือว่าน้อยนัก แต่กลับดูเหมือนกับผลลูกท้อที่กำลังสุกงอม ทำให้คนที่พบเห็นน้ำลายไหลย้อยออกมา อยากที่จะพุ่งตัวเข้าไปลิ้มลองสัมผัสให้สิ้นซาก ไม่ต้องสงสัยเลยว่า นี่คือหญิงงามหายากคนหนึ่งเลยทีเดียวโอ้นึกไม่ถึงว่าในหมู่บ้านแห่งนี้จะยังมีหญิงงามแบบนี้อยู่ด้วย ในขณะที่มองไปยังผู้หญิงที่สวยงามสุดซาบซึ้งใจคนนี้ อัตราการเต้นของหัวใจที่ไม่ทราบสาเหตุในใจของตัวลัวก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับว่าหน้าอกของเขาในตอนนี้ได้มีเปลวไฟแผดเผาอยู่ภายในยังไงอย่างนั้น ทำให้เขาอดที่จะเลือดสูบฉีดพลุ่งพล่านไม่ได้ เมื่อครุ่นคิดอยู่สักพัก หลังจากที่มายังเทียนชาวแห่งนี้ ดูเหมือนเขาก็ไม่ได้ใกล้ชิดหญิงสาวมาหลายเดือนเช่นกัน ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้กระหายผู้หญิงเหมือนกับที่กระหายอาหารรสเลิศก็ตาม แต่เมื่อเห็นผู้หญิงรูปงามคนนี้ เขากลับใจร้อนวูบวาบขึ้นมาในทันที วินาทีต่อจากนั้น ตัวลัวก็ยังพยายามที่จะสงบลง ส่ายหน้าแล้วพูดว่า เธอมาทำอะไร ฉันบอกพวกเธอแล้วไม่ใช่เหรอ คืนนี้ไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาใกล้พวกเราที่นี่ ฉัน ฉัน ฉันไม่ได้มีเจตนาร้าย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับปากกระบอกปืนและการซักถาม ดูเหมือนผู้หญิงคนนั้นจะเกิดอาการกระสับกระส่ายขึ้นมาไม่น้อย เธอกอดอกที่เฟื่องฟูนั้นไว้ จนทำให้หน้าอกนั้นดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น พร้อมกับพูดด้วยแววตาสุกสกาวว่า ฉันเพียงแค่อยากถาม พวกนายยังมีอาวุธมากไหม ฉัน ฉันอยากจะขอแลกสักหน่อยอ๋อเธออยากได้อาวุธเหรอ เมื่อได้ยินคำพูดของผู้หญิงคนนั้น ตัวลัวก็อึ้งงันไป หลังจากนั้นก็ยิ้มออกมา อ๋อ อาวุธอะยังพอมี แต่เธอจะเอามาแลกกับอะไร มีของกินเหรอ บ้าน บ้านของฉันถูกแผ่นดินไหวพังยับเยินแล้ว อาหารก็เลยมีไม่มาก ถ้าไม่มีของกินอะไร งั้นขอแลก ผู้หญิงคนนั้นกัดริมฝีปาก ใบหน้าแสดงออกถึงความลังเลเล็กน้อย ราวกับกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่าง หลังจากนั้นก็กัดฟันพร้อมพูดว่า แต่ถึงแม้ว่าจะไม่มีอาหาร แต่ฉันยังมีสิ่งอื่น อย่างเช่น อย่างเช่น ร่างกายของฉัน เมื่อพูดถึงตรงนี้ ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนั้นจะยอมจ่ายค่าตอบแทนที่สูง เธอหลับตาลงแล้วพูดว่า ขอแค่นายให้อาวุธกับฉัน ฉันก็สามารถเอาร่างกายของฉันแลกให้กับนาย นายวางใจเถอะ นอกจากสามีของฉันที่เสียชีวิตไปแล้ว ก็ไม่มีใครได้แตะต้องตัวฉัน ฉันยังสะอาด ไม่สกปรก เอ่อ ถึงแม้ว่าในใจจะคาดการไว้แล้วก็ตาม แต่ตัวลั่วกลับยังอดที่จะอึ้งงันไปไม่ได้ นึกไม่ถึงว่าผู้หญิงคนนี้จะนำร่างกายมาแลกกับอาวุธได้ แต่ตัวลั่วก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจมากแต่อย่างใด ถึงยังไง อาวุธและดินระเบิดในท่ามกลางวันสิ้นโลก ก็ยังเป็นวัตถุที่สำคัญที่สุด ขอแค่มีอาวุธ ก็เท่ากับมีต้นทุนในการปกป้องตัวเองแล้ว ก็จะยิ่งทำให้สถานะในหมู่บ้านสูงขึ้นด้วย จนกระทั่งสามารถใช้หลีกเลี่ยงการเกิดเรื่องราวที่สกปรกโสมมได้ด้วย ถ้าเปลี่ยนเขาเป็นผู้หญิงคนนี้ เขาก็อาจจะทำแบบนี้ด้วยเช่นกัน ถึงแม้ว่าการทำแบบนี้จะต้องสูญเสียร่างกายของตัวเองไปก็ตาม แต่ในที่สุดก็เป็นเพียงแค่การเสียตัวเท่านั้น ถ้าไม่มีอาวุธปกป้องตัวเอง เมื่ออาหารที่นี่หมดลง ความเป็นระเบียบและคุณธรรมพังทลายลง ผู้หญิงที่เดียวดายคนนี้ก็อาจจะตกนรกทั้งเป็นก็ได้ ดีเป็นผู้หญิงที่ฉลาดและเด็ดเดี่ยวมากคนหนึ่งจริงๆ แย่แล้ว เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความเย้ายวน เขาจะตอบรับดี หรือไม่ตอบรับดี